หากมีใครสักคนหนึ่งทำให้คุณจนมุม จงขอบคุณเขา ชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทางขึ้นเขา ซึ่งการเดินทางย่อมมีทั้งขาขึ้นและขาลง ขาขึ้นมักเหนื่อยและลำบาก แต่มันพาให้คุณไปสู่จุดที่สูงกว่า คุณจึงสามารถสัมผัสได้ว่า การยืนอยู่บนยอดเขานั้นมันวิเศษเพียงใด อาจเหนื่อยหน่อยให้พักสักครู่ แต่อย่าละทิ้งกลางคัน เพราะในขณะที่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณกำลังอยู่ใกล้ยอดเขาแล้ว ในขณะที่คุณกำลังพยายาม คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกที ไม่มีใครสมหวังในทุกเรื่อง และไม่มีใครสมหวังทั้งชีวิต เมื่อเจอความทุกข์ ความไม่สมหวัง คำตอบที่ดีที่สุดก็คือ อดทน ทนไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ ทนไม่ได้หมายถึงความปราชัย แต่คำว่าทนเป็นเสมือนการฝึกจิตใจ หากมีใครสักคนหนึ่ง บีบให้คุณจนมุม คุณต้องขอบคุณเขาคนนั้น เพราะเขาคุณจึงเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาคุณจึงคิดหาวิธีเอาตัวรอด เพราะเขากำลังสอนให้คุณฝึกความอดทน ความอดทนคือของขวัญที่คนนั้นหยิบยื่นให้ แบบไม่รู้ตัว ในขณะที่เขากำลังดีใจ คิดว่าเขาทำให้คุณลำบากได้ ดังดอกเหมยที่ยืนสง่าท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บ หากไม่ถึงฤดูหนาว ดอกเหมยก็ไม่อาจผลิบาน ทนได้สักวันย่อมเหนือใคร ทนไม่ได้ สุดท้ายย่อมเสียใจ ทำไมวงเวียนจึงนำมาวาดวงกลมได้ เพราะใช้ขาเดิน แต่ใจนิ่ง มั่นคงอยู่กับที่ ทำไมคนเราจึงไม่สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ เพราะใจไม่นิ่ง และขาก็ไม่ยอมออกเดิน ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ เรียกว่าเติบโต ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เรียกว่าเปลี่ยนแปลง ทำในสิ่งที่คุณไม่กล้าทำ เรียกว่าฝ่าฟัน หากคุณอ้อนวอน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย นั่นแปลว่า ความเชื่อมั่นศรัทธาในพุทธานุภาพ แต่หากอ้อนวอนแล้ว แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วย นั่นแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ หน้าที่กำหนดทิศทาง ประสบการณ์กำหนดต้นทุน อุปนิสัยกำหนดชะตาชีวิต เรื่องซับซ้อนทำให้เป็นเรื่องง่าย คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องง่ายๆทำอยู่ซ้ำๆ คุณจะกลายเป็นผู้ชำนาญการ เรื่องซ้ำๆทำด้วยความตั้งใจ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะ คนเราทุกคนผ่านชีวิตมา ล้วนแล้วแต่ต้องเจออุปสรรค แต่อยู่ที่เราว่าจะเลือกข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ยังไง วันนี้ทางเพจมีดาวไทยแลนด์ เรามีข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณสามารถข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ อย่างคนสู้ชีวิต ที่แม้ว่ามันจะเหนื่อยยากแค่ไหน เชื่อเถอะว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีทางออก ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ หัดคิดในมุมบวก แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เอง ไปดูกันเถอะค่ะ ว่ามีข้อคิดไหนบ้าง หนึ่ง ไม่เป็นไร หากอยากร้องไห้ ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกมา ร้องไห้เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว มันอาจใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือเป็นวันๆ ระบายออกมา จนคุณรู้สึกเหนื่อย จนคุณรู้สึกสงสารตัวเอง ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา ปลดปล่อยจิตใจที่หนักหน่วงให้เป็นอิสระ สอง ลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ความล้มเหลวผิดพลาด อาจทำให้รู้สึกเหมือน โลกจะถล่มลงตรงหน้า ความรู้สึกสงสารตัวเอง เป็นหนทางที่ดี หากคุณใช้แรงขับนั้น ในการปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่าเดิม ลุกขึ้นมาจากพื้น ล้างหน้าล้างตาซะ หาอะไรกินเสียบ้าง เท่ากับว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ไปอีกก้าวแล้ว สาม หาความสุขระหว่างทาง ไม่ผิดที่คุณจะมีความฝันยิ่งใหญ่ และมุ่งมั่นเดินหน้าเข้าหามันอย่างเต็มที่ แต่อย่าลืมเก็บเกี่ยวความสุข และเรื่องราวดีๆ ที่อยู่ระหว่างทางบ้าง ไม่อย่างนั้น คุณอาจต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า ตัวเองพลาดกับอะไรไปตั้งมากมาย สี่ ปล่อยให้ตัวเองได้เติบโต คุณไม่สามารถยื้อ หรือเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ตลอดไป เมื่อความคิดของคุณเติบโตขึ้น คุณฉลาดขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง รู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรัก สุดท้ายคุณต้องเรียนรู้ที่จะเดินออกไปหาสิ่งนั้นด้วยตัวเอง ห้า โอกาสมีอยู่เสมอสำหรับคนที่มองเห็น อย่าเพิ่งโวยวายว่าไม่มีโอกาส หากยังไม่ได้ลงมือตามหามันบ้างเลย หก ยังมีพรุ่งนี้เสมอ ทุกๆวันคือโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่ อย่ามัวแต่คิดว่าตัวเอง นั่งหายใจทิ้งไปวันๆ หรือหากทำอะไรไม่สำเร็จ ให้คิดว่าที่ผ่านมา คุณกำลังเรียนรู้ เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่ในชีวิต เจ็ด คุณทำดีที่สุดแล้ว แม้ว่าตัวคุณเองจะคิดว่ามันยังไม่ดีพอ แม้ว่าคนอื่นจะยังมองไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ แต่คุณก็ได้ทุ่มเทไปอย่างเต็มที่กับเรื่องเหล่านั้นแล้วใช่หรือเปล่า ดังนั้น อย่าดูถูกตัวเอง เห็นไหมคะ มีข้อคิดมากมายเลย ที่จะเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นเรื่องเลวร้าย หรืออุปสรรคไปได้ แต่กำลังใจจากใครก็ไม่สำคัญเท่ากำลังใจจากตนเองนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่กำลังเจออุปสรรค ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ ชีวิตนี้มีค่า ใช้มันอย่างรอบคอบที่สุดนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน